สวัสดีครับ ขณะนี้เวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ หรือหนึ่งทุ่ม ผมจะพาท่านมาไหว้ศาลเทพารักษ์อุดรธานีครับ สำหรับศาลเทพารักษ์อุดรธานี เป็นศาลที่เป็นสถาปัตยกรรมทรงไทยนะครับ ซึ่งข้างในจะเป็นที่ประดิษฐ์ขององค์เทพารักษ์นะครับ ศาลเทพารักษ์นี้หันหน้าไปทางโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีนะครับ ด้านหน้าคือหนองประจักษ์นะครับ ด้านหน้าศาลก็จะมีต้นโพนะครับ ซึ่งมีใบตลอดปีเลยครับ ศาลเทพารักษ์อุดรธานี เป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์สถานที่หนึ่งที่ชาวเมืองอุดรเคารพกราบไหว้ครับ ถ้าผ่านมาตัวเมืองอุดรธานี อย่าลืมมาแวะไหว้องค์เทพารักษ์ที่ศาลเทพารักษ์อุดรธานีนะครับ สวัสดีครับ